สวัสดีครับ ชอชัยชนะไก่ชนครับ ครับมื้อนี้ ออกมาหน้าครับ เก็บภาพบรรยากาศ ยามมื้อเช้าครับสวยๆงามๆจากเขาครับ ก็เริ่มก้มเริ่มหยังแล้วครับใกล้จะได้ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ นี่แหละครับ สภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เอาเก็บมาฝากพี่ฝากน้องครับ กำลังสิงามกำลังก้มแล้วครับนี่ ปีนี้ถือว่าได้ผลผลิตเกือบเต็มร้อยครับถ้าบ่ล่มนะครับนี่อันนี้หมู่ถึงโน้นนะครับเด้อ แต่ว่าหมู่เลิกกัน ล่มไปแล้วครับ นี่หมู่ถึงโน้นนี่นี่นี่สิเป็นรุ่นหลังครับ แต่หมู่นั้นก็ก้มไปแล้วครับ แก้ไปแล้ว นี่นะครับ สภาพบรรยากาศน้ำทงไฮทงหน้าของเขาเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งสบายหูสบายตายามมื้อเช้าครับ นี่แหละครับ เม็ดเขางามๆ พาพี่น้องมาเบิ่ง ไอ้ สบายใจครับ เบิ่งแล้วก็สดชื่นหูสดชื่นตาครับ นี่แหละครับ เป็น ความหวังของชาวนาครับผม ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับความหวังของชาวนาเฮาก็มีอยู่ซ้ำนี่แหละครับ ที่ว่าตั้งเป้าไว้ แต่ละปีนะครับ ปีใดแล้งก็บ่ได้ปีใด น้ำก็ท่วมครับ นี่แหละครับ ชีวิตของชาวนาครับผม นี่แหละครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่ เม็ดเขาครับ ข้าวหอมมะลิครับ นี่แหละครับ หลังสู่ฟ้านาสู่ดินกระเพาะตัวนี้แหละครับ ลงทุนจากใดทุนหรือใดกำไรครับ ก็เฮ็ดไปครับ พอแม่พอพอแม่เขาพาเฮ็ด บรรพบุรุษเราพาทำเราก็ต้องทำครับผม นี่แหละครับ เก็บภาพบรรยากาศ มาฝากนะครับเด้อสุดท้ายก็ ขอบคุณที่ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับ จากช่อชัยชนะไก่ชนครับ ขอบคุณครับ